ครับตอนนี้เราได้มาแวะ ที่สวนแก้วกานต์เมล่อนฟาร์ม เพื่อมาอัปเดต ลูกเมลอน ในสวนให้ ผู้ติดตามดูครับลองมาดูกันครับว่าอันนี้เป็นพันธุ์แสนหวานนะนะ แต่ผมดูด้วยสายตาแล้วนี่โอ้โหสุดยอดมากครับ นี่ครับ ลูกนี่เรียงกันเป็นแถวเป็นแนว สวยงามมาก นี่นะครับ นี่ครับ เสมอกัน สุดๆ การดูแลนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ สุดยอดของ ของของอาจารย์ อาจารย์วิทย์เลยครับดูแลอย่างดี ดูนะครับ นี่นะครับ โอ้โห ลายเริ่มออกแล้วครับ ลายเริ่มออกแล้ว นี่ครับแล้วผมเลยมาอัปเดตให้ดูครับว่า ตอนนี้ ความเจริญเติบโตของ เมลอนถึงไหนแล้วนะครับ ตอนนี้เท่าที่ผมดูนี่ โอ้โหลูกนี้ สุดๆกิโลกว่าแล้ว นี่ครับ อันนี้เป็นพันธุ์แสนหวานนะครับ แสนหวาน นี่ครับ สวยงามมาก ย้อนกลับไปดูอีกที นะครับ ภาพกว้างๆ คาดว่าจะเก็บผลผลิตได้นี่น่าจะ ยี่สิบห้า กุมภา สองห้าหกหกนี้นะครับ อยู่ในช่วงประมาณนี้ครับ อันนี้คือ แสนหวาน